เห็นหมอกฟุ้งๆแบบนี้ไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือแล้วนะคะทุกคน เพราะที่เนี่ยคือเขายายเที่ยงจังหวัดนครราชสีมานี่เองค่ะ ขับรถจากกรุงเทพแป๊บๆก็ถึงแล้ว เดี๋ยวจะพาสำรวจที่พักกันแบบทั่วๆเลย ที่นี่จะมีห้องสองแบบก็คือ Standard Camp และก็ วี ไอ พี Camp ค่ะ สำหรับห้องที่เรานอนก็คือ วี ไอ พี Camp ราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ภายในห้องเตียงนุ่มมีแอร์ มีเครื่องทำน้ำอุ่น และห้องนี้มี sofa bed ด้วยนะคะ เดินออกไปหลังห้องก็คือสวยมาก มีอ่างเป็นของตัวเองทุกห้องเลยนะทุกคน และก็มีเปลตะข่ายอยู่ด้านหลังด้วย มาดูรายละเอียดอื่นๆกัน มีห้องน้ำส่วนตัว มีอ่างล้างหน้า แล้วก็มินิบาร์ตรงนี้ทานฟรีนะคะ ไดร์เป่าผมของใช้ต่างๆ มีพร้อม มีตู้เย็นด้วยนะ แต่ไม่ลืมถ่ายมา ตอนเย็นเราก็นั่งกินหมูกระทะกันหลังห้องแบบนี้ดูพระอาทิตย์ตกฟินมาก ส่วนตอนเช้าก็ตามรูปเลยค่ะ หมอกฟุ้งอากาศหนาวฟินมาก อ่ะ ไปดูรอบๆกันบ้างค่ะ บรรยากาศในยามเช้าที่หมอกฟุ้งๆและฝนปรอยๆก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สดชื่นมาก และไฮไลท์ของเขาก็คือสกายวอล์กทางเดินกระจกแบบนี้ค่ะทุกคน ตอนเดินครั้งแรกนุ้ยก็แอบกลัวนะ แต่พอเดินหลายรอบเอ้ยชอบ เพราะว่ามันให้ feel ที่แบบว่า ตื่นเต้นดีนะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยมาก ปังมาก เดินออกไปอ่ะเราเห็นวิวแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะคะ เอ หรือจะเรียกว่า สามร้อยหกสิบ องศาก็ได้นะ เพราะเราหมุนตัวได้รอบเลย กลางวันว่าสวยแล้ว กลางคืนก็สวยกว่าอีกนะ และตอนเช้าตรงนี้ก็ยิ่งสวยเพราะมันเห็นทะเลหมอกทุกคน ฟินมาก ฟินมากจริงๆ ไปดูบรรยากาศคาเฟ่กันบ้าง เพราะนอกจากที่พักเขายังมีคาเฟ่ด้วย มุมรังนกมุมนี้คือมุมไฮไลท์อีกหนึ่งมุม นั่งดูวิวห้อยขาแบบนี้ก็แบบว่าชิลนะ ส่วน indoor ของคาเฟ่ก็ประมาณนี้เลย อารมณ์แบบแนวสวนพฤกษศาสตร์มากเวอร์ อยากให้ทุกคนลองไปพักกันนะคะ